คักท่านผู้ชมนี่โอ้ คักเลยคักเลย หาเพิ่งมานี่บ่เห็นเพิ่งบังเอิญมาพ่อมิมเนาะ สบายดีท่านผู้ชมสบายดี ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพรานผึ้งลาวเนาะ มาพบกับ พรานผึ้งลาวเจ้าของช่อง เช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชมพรานเอกเนาะ ดำเนินรายการกันโดยพรานเอกนี่แหละ มื้อนี้ก็มีเวลาว่างได้ออกมาหาผึ้งเนาะ ซึ่งสิพาท่านผู้ชมไป นำบอนอานาค่อยเห็นมื้อนั้นน่ะเด้มื้อ มันมากินดอกไม้ดอกเครือเถาวันภาษาไทยเอิ้นเถาวันแต่ว่าภาษาลาวเอิ้นดอกเครือเนาะ ซึ่งมื้อนั้น อานาเห็นไว้แล้วสี่ สี่ทางไปเนาะ และมื้อนั้นหากก็เห็นแต่ทางอานาทางทิศ ใต้เนาะและมื้อนี้สิไป อ่านำทางด้านทาง ทางทิศตะวันออกเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเลย แล้วก็สิมีทั้งทุ่งทะเลทรายเก่าเนาะบริเวณที่ว่าเราสิพาท่านผู้ชมไปนำเดี๋ยวนี้ครับ บ่แม่นข่อยเว้าเอาซื่อได้ในคลิปเนาะเป็นทะเลแท้ๆเนาะเบื้อง ในเบื้องต้นในพุ่นและในยุคอดีต แต่ว่าปัจจุบันมันเป็น อ่ากลายกลายเป็นท่องเที่ยวธรรมดาเลยท่านผู้ชมเพราะว่าทะเลทรายมันก็ แต่ยุคก่อนๆพู้น ซึ่ง เป็นขอบเขตต่อเมืองระหว่างเมืองชนบุรีและก็เมืองจำพรนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมบ่หลายไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม ไป อ่า พาท่านผู้ชมออกมาฝ่าทะเลทรายบ่อนข่อยเว้าเนาะถ้าใครติดตามคลิปข่อย คือสิคือสิเห็นเนาะคลิปข่อยลงวังประมาณ สองสามมื้อขึ้นหลังหั่นอันนี้ บ่แม่นข่อยเว้าอัน ละล่าได้เนาะทะเลทรายหั่น เป็นทะเลทรายแท้ๆเนาะ ตั้งแต่ ยุคใดและยุคไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พุ่นแหละประมาณ เพราะว่าเขตเมืองจำพรต่อกับเมือง ชนบุรีนี่ถือว่าเป็นทะเลทรายเก่าเนาะ ทั่วบริเวณนี่ทั่วทั่วตรง ขอบเขตหมดแถวนี้แหละ มันเป็นทะเลทรายแต่เก่าแต่ข้าวแต่กี้พุ่นแหละ แม่นมาเลยท่านผู้ชมฮอดพุ่นละเพราะว่าเฮ็ดนาก็บ่ได้แถวนี้เฮ็ดนามันก็บ่งามเนาะมันสิมันสิเค็ม มันสิเป็นเอือดนี่นี่ นี่ กองอันนี้นี่บ่แม่นกองแนวอื่นเด้อท่านผู้ชม เขาเจ้ากองเลยเขามาตักเอาแล้วไปต้มเฮ็ดเกลือเนาะนี่นี่ นี่ ให้เบิ่งก็ได้นี่ท่านผู้ชมนี่เป็นเอือดหมดนี่ นี่ทางเกลือแล้วนี่นี่นี่ขาวๆตัวนี้ขาวๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนี่ อันนี้แม่นเกลือนี่ ขอนอกเรื่องหน่อยนึงมื้อนี้ท่านผู้ชม นี่ เกลือล้วนๆท่านผู้ชมนี่บ่ มันสิต่อก็แสงแดดเลื่อมยิบยับยิบยับ แกะเบิ่งก็เข้มแล้วแหละนี่ นี่อันนี้กองดินทรายที่ว่าเขาจะเอาไปต้มให้เกลือเนาะของประชาชนแถวนี้แหละเป็นเจ้าของดินนะจ๊ะ ขอนอกเรื่องนิดนึงมันนี่พาท่านผู้ชมมาหาเพิ่มเก้าเนาะตามจาก ดอกไม้ที่ว่าคอยว่าเห็นเห็นมันกินสี่ทางมันนั่นแหละสี่ทางเนาะ มันนี่ว่างก็เลยได้ออกมาหาเพิ่มมาหาต่อว่าเห็นแม่มันบินมาด้านทั้งพี่แหละพยานมันอยู่ดงพุ่นละดงตีนดงพุ่นละ โอเคท่านผู้ชม พาไปพ่อกันอยู่วัน เพิ่งอยู่เนาะสิพ่อบ่รู้ว่าในใดมัน ย่างหาเพิ่ง พอดีมาพ่อมิมเนาะ ทั้งบักไงแต่เบิ่งหันคือสิห้างเลยเบิ่งเพราะว่า เห็นมัน มันใส่นางพญามันแหละเนาะนางพญามันสามสิบ สี่บ่อเลยเดี๋ยวจะให้ท่านท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ก็ช่วงเอาเนี่ยก็สิบ่ได้ ถ่ายวิดีโอนะท่านผู้ชมเพราะว่าข้าวสิไปหาเพิ่งแน่เนาะมัน อย่ามันค่ำแน่ท่านผู้ชมเดี๋ยวสิตัดลงมาเลยอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ยืนตัดอยู่ลุ่มบ่เทิงท่านผู้ชมมันสูงเนาะเลยได้ขึ้นมาเทิงซะ อันนี้ตัดแล้วนะท่านผู้ชม ตัดทางน้ำทางเข้าได้เนาะ เดี๋ยวสิขอตัดคอนน้ำก็ได้บัดนี้เด้อสิบ่ได้ตั้งกล้องเนาะเพราะว่ามันยากเนาะอยู่เทิงนี่ มื้อนี้บ่ตั้งกล้องแล้วก็ขากล้องก็บ่ได้เอาขึ้นมานำเดี๋ยวสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ลุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆอย่ามากันได้อ โอเคท่านผู้ชม ฮอดลุ่มเรียบร้อยเนาะลงมาเรียบร้อยนี่ อ๋อตัวความใหญ่ท่านผู้ชม เสียดายฝนตกลงมาเนาะสองสามมื้อหลังถ้าฝนบ่ตกใส่นี่ก็ เบิ่งจนแก่ท่านผู้ชมนี่จนนอนเข้านี่ เสียดายเหลือน้ำน้อยเดียวหังคอยบ่ได้เอาเนาะป้าไว้คือเก่าเพราะมันสิ ไม่ได้มันก็สิหนีอยู่แล้ว ก็เลยบ่บ่ขอเอาซะ คักๆท่านผู้ชมนี่โอ้ คักเลยคักเลย หาเพิ่งมาในบ่เห็นเพิ่ง บังเอิญมาพ่อมิมเนาะ ก็เลยขอซะเอาซะ โอ้ยแก่แห้งจนนอนเข้าละ มันมีนอนเข้าท่านผู้ชมนี่ แก่เกิน อยู่เทิงพูนเนาะตัดยืนตัดบ่ได้ก็เลยได้ขึ้นเอาโอเคท่านผู้ชมขอใช้ธง ขออนุญาตใช้ธงเด้อ เอาเมมแล้วเดี๋ยวสิไปขอหาเพิ่งต่ออีกท่านผู้ชม ก็ตกนอนลายอะไรอยู่ แก่แห้งจนมีนอนท่านผู้ชมนี่ นี่นอน นี่แหละเอิญนอน อืมนี่ เสียดายท่านผู้ชมโอ้ถ้ามาทันตอนมันใส่น้ำเต็มๆนี่ โลหนึ่งบรุษเลยนี่ โอเคท่านผู้ชมขอใส่ถุงยาง มาพ่อแม่ลองกินน้ำท่านผู้ชมโตลองกินน้ำนี่ ย่างมาโอ้ เกือบช่องลักเลยหังนี่พี่เล็กลีท่านผู้ชมป้อต่อ มามาพ่อ อันน่ะพ่อใหญ่อันหนึ่งแล้วว่าเราเอาแล้วบางเดือนก่อนเนาะ แล้วว่าได้น้ำอยู่ประมาณลิตรครึ่งนี่แหละลิตรปลาย เห็นแล้วท่านผู้ชมทางไป เห็นแล้วเห็นแล้วมาเป็นชายเลยโอ้ เชิงป้องฮะแหละนี่ มันบิดเลีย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 ดพุ่นแหละ เอา เบิ้งเบิ้ง เห็นแล้วเห็นแล้วท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมถ้าไปฟอกันที่ห้างเพิ่งเด้อ โอ้ยเสียดายท่านผู้ชมเลย มาซ่าเกินไปฮะไก่ลงเลงลงเลงอยู่นะเพิ่งได้น่ะท่านผู้ชม หากก็จะเคยเห็นนี่แหละเขาก็ได้ มัน มันจับอยู่เครือหรือจับอยู่หยังวะนี่แหละ บ่เข้าใจคือกันแต่ว่าอยู่ใกล้ๆหันค้อนหัน เขาเอาแล้วเพิ่งหันเนาะ ทางเทิงหันแหละแนมเห็นแล้วกินนี่แต่ว่าบ่เห็น บ่เห็นแม่มันย่างมาเบิ่งทางนี้เห็นแม่อัน ย่างมาเบิ่งทางนี้เห็นแม่มันลงกินน้ำอยู่หันน้ำมาเบิ่งผัดเอา ไก่ล้นเล่นล้นเล่นอยู่โอ้ยเสียดาย มาซ่า กินขี้บ่ทันมาแล้วนี่เพิ่นว่าโอ้ยเสียดายท่านผู้ชมเอ้ย สูงนะบ่ถึงสูงนึงได้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบเมตรท่านผู้จัก ทั้งเพิ่งเลยดำๆมันนะ บ่ได้แม่นทั้งมดแดงได้ <laughs> โอ้ยเสียดาย กล้องมันซูมมาตรฐานมันซูมมามันบ่ได้เนาะได้แต่ซ้ำนี้ โอ้ยเสียดายท่านผู้ชมเอ้ยตามมาเป็นเกือบสองลัก เอา ขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่านำมาเมื่อยแล้วล่ะ สิไปหานำห้างใหม่แล้วบัดนี้ ผู้สิกลับไปหานำห้าง ทางทิศตะเวนตกบัดนี้ นี่ทางทิศ อาณา ตะเวนออกนี่เห็นแล้วเนาะมาบ่ทันเขาเจ้าเอา พอแล้ว ทางทิศใต้เห็นแล้วเนาะยังทิศตะเวนตก กับทิศเหนือบัดนี้ ไอ้สองห้างอะไรเนาะยังทิศใต้กับทิศตะวันตกยังบ่ทันเห็นเอ้ามีหยังกะย่าเนาะเฮ้ยนี่แหละชีวิตการหาผึ้งบางเทื่อก็บ่แน่บ่นอนไปพ้อของเพิ่นเอาแล้วก็มีคือนั่นนี่แหละเนาะท่านผู้ชมจักมือใดมันสิไปมันจับซื่อๆแล้วนะก็ได้โอเคท่านผู้ชมพ้อกันใหม่กับพรานเอกในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมกับหางผึ้งนี่แหละเนาะอยู่เทิงพุ่นแหละผู้จักสิเห็นหรือบ่บ่เห็นซ้ำลาไปพร้อมกับหางผึ้งเลยท่านผู้ชมพ้อกันใหม่กับพรานเอกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พรานเอกขอกล่าวคำว่าสบายดี